ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
คุณพระครู ดอกรักชูบูชา
ไม่คิดถึงความยากเย็น สอน คุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้
เก่งมากเลย
แต่ว่ามีตำบักหุ่งเด้อล่ะบักหุ่งเฮิมเด้อล่ะ บ่กินแม่นบ่ มีบักหุ่งเฮิมเด้อล่ะบ่กินบ่
มาเอามาให้คุณครูเอามาให้คุณครู เอา ลงกราบอีกครั้งหนึ่งกราบอีกครั้งหนึ่งโอเค ทีนี้มามา
และหน้าที่ของพวกเราเช่นกัน ที่จะต้องปฏิบัติตนเป็นศิษย์ที่ดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนในสิ่งที่ครูพาทำพาเรียนพาสอนนะคะ
ก่อนจะนอนสวดมนต์นอนทุกที ขอ
โอ้ยป.2ใช่ไหมรักทุกคนเลยนะลูก ป.3ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเร อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนเฝ้าเห็นมิได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้องใคร เปรียบเปรยคู่ไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร